ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผม นะ พี่ดูท่ามัน ไม่เหมือนคนเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้มายัง <coughs> วัดร้างนะครับพี่ ก็วัดนี้เนี่ยเป็น วัดร้างกลางป่านะครับผม ผมเนี่ยเคยมาหลายรอบนะ ผมอยากจะมานั่งสมาธิตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ก็ผมเนี่ยรู้สึก แบบ เครียดนะ ก็อยากจะมาผ่อนคลายนะครับ นะ อยากจะปลดปล่อยความเครียดออกไปนะครับผม นะ ก็โอเคนะครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะเหงื่อผมแตกแล้วนะครับผม นะ ก็แดดร้อนมากเลยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ รีบเดินทางไปกันเลยนะครับพี่ๆนะ ผมเนี่ยมาถึงแล้วนะครับผม นะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคนะพี่ไป เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับ นี่นะ น้ำเนี่ยบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ <coughs> ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผม นี่นะ ก็ไปเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะ มานั่งสมาธินะครับ มาผ่อนคลายสัก หนึ่งวันนะครับ น้ำส้มกับน้ำเปล่าเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนเอามาให้นะ แต่ว่าไม่ทราบนะว่าขนมเนี่ยไปไหนนะครับ หรือว่ามีสุนัขมากินหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผม นะ ก็รกมากเลยนะครับพี่ นะ ผมเนี่ยเพิ่งทำความสะอาดไปไม่นานนะครับพี่ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะเอาไม้กวาดมาด้วยนะ จะกวาดพวกใบไม้ เศษใบไม้เนี่ยออกไว้ให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ตั้งตั้งกล้องก่อนนะครับผม นะ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าขนมที่ผมนำมาถวายเนี่ยไปไหนแล้วนะครับ นะอาจจะมีพวกคนมากินนะ อาจจะเป็นพวกสุนัขก็ได้นะครับผม <coughs> ก็โอเคนะครับพี่เดี๋ยวผมจะขอตัว นั่งสมาธิเลยดีกว่านะครับผม นะ ว่า ตอนนี้เนี่ยแดดร้อนมากเลยครับพี่ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยได้ยินเสียงอะไรนะครับผม เสียงมาจากในน้ำนู่นเลยนะ นี่นะไม่รู้ว่าเป็นใครนะพี่พี่ ผมยาวมากเลยนะครับ อยู่ดีเนี่ยก็กรี๊ดกราด เลยอะไรไม่รู้นะพี่พี่ เดี๋ยวผมจะแอบซุ่มดูก่อนครับ เมื่อกี้นะผมนั่งสมาธิดีผมได้ยินเสียง ผมตกใจเลยนะครับ แล้วมันดำลงไปแล้วนะ โอ้ดำน้ำนานมาก ขึ้นมาแล้วนะพี่พี่นี่ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผม นะ และอย่างมันมาทำอะไรที่นี่ ใส่ผ้าถุงด้วยนะ พี่พี่ดู ผมจะแอบซุ่มดูก่อนนะครับผม แอบดูก่อนนะ เรายังประเมินไม่ได้นะว่าเป็นใครนะครับ <coughs> จะแอบซุ่มดูนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผม และอย่างเหมือนมีคนมา จุดจุด ธูปด้วยนะเนี่ย นี่นะมีคนจุดธูปไว้นะ ไม่รู้ว่าจุดธูปทำอะไรนะครับพี่พี่ อ้าวเรียกผม เรียกผมนะพี่พี่ เดี๋ยวถ้ามันเรียกแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินเข้าไป คุยนะ อะไรครับ มันมุดลงไปแล้วนะพี่พี่ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ กำลังมานะ พี่ดูท่ามัน ไม่เหมือนคนเลยนะครับ นะ ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนนะครับพี่พี่ นะ แต่เราแต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจนะ ว่ามันเป็นใครนะครับมันมาทำอะไรที่นี่นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยนะ ว่าเป็นใครนะครับพี่ ป้าเป็นใครครับ อ้าวทำอะไรเนี่ย อะไรนะ เล่นน้ำด้วยกันเหรอ พี่เจอไหม ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยนะครับว่ายายแกเนี่ยเป็นใครนะครับ ยายเป็นใครครับ เฮ้ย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  ยาย ไม่รู้ว่ายายเนี่ยเป็นใครนะครับ มันจะเข้ามาทำร้ายผมนะพี่ พี่เจอไหม ยาย เราคุยกันดีๆไม่ได้เหรอ ยายผมมาดี ยายใจเย็นก่อน ยายมาทำอะไรที่เนี่ย ยายมาจากไหนครับ ฮะ ยายเนี่ยไม่ตอบผมเลยนะครับพี่ นะ ไม่รู้ว่ายายเก่ง มา แล้วแต่ อ๋อ พี่ นี่ ตามมาแล้วไป ไม่ไปกูตีมึงนะ ตั้งใจกันไป นะ นี่ ไม่ไป มึงไปเลย แก จบละ จบละ ไม่มีขวดแก้วแตกนะ ผมเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายยายนะ ยายคุยกันก่อนไม่ได้เหรอ รู้ใจแกเนี่ยเล่นอะไรมึนกบเลย นะแต่แกมันแตกนะ ผมเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายยายนะ ถ้าผมโดนไปเนี่ยยายต้องโดนแน่นอน ดูมันลอยวิ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็น ผีนะครับ ผมเนี่ยโดนเศษแก้วด้วยนะ นี่นะ โยนทิ้งดีกว่า อันตราย ไป ไป เดี๋ยวผมรีบกลับเลยดีกว่านะครับพี่ นะ ก็โอเคนะครับ สำหรับพี่นั่นแหละที่ชื่นชอบ คลิปวิดีโอนี้นะผมต้องขอขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคนะครับพี่เรารีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่า